สวัสดีครับ ย้ำอีกทีนะครับ การทำข้อสอบกพ.ต้อง ทำ ถูกแล้วก็ต้องทันด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาพวกเรา ทำข้อสอบเนี่ยนะครับ นอกจากว่า ต้องใช้ความรู้แล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องฝึกกันบ่อยๆ ก็คือต้อง ฝึกให้มีความชำนาญเพื่อที่จะ ได้ทำทันในเวลาด้วย คือถ้าโจทย์มันให้เวลากันเยอะๆเนี่ยนะครับ มันก็ทำได้กันทุกคนแหละนะครับ เพราะโจทย์ไม่ได้ยาก มันเป็นความรู้ระดับม.ต้นลงไปนะครับ ก็ลองกดหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ แล้วลองไปทดสอบตามแบบทดสอบใต้คลิปนี้นะครับ ดูก่อน จากนั้นก็จับเวลาไว้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาตรวจกันนะฮะว่าดูซิว่าเราทำทันไหม แล้วก็ถูกไหมนะครับ เป็นแบบทดสอบชุดที่3นะครับ ข้อ1ครับ สมมุติว่ามีนก ลองดูโจทย์ข้อนี้ดีๆนะครับกำหนดตัวเลขมาน้อยนิดเดียวเองนะครับ บอกว่ามีนกอยู่2เท่าของหนู และรวมขา160ขา ถามว่ามีนกกี่ตัว ถามว่ามีหนูกี่ตัว นะครับ ก็ยึดอันเดิมครับ เราเอาตารางมาตั้งก่อนเลย นะตารางก็เอา4ขาไว้หน้า นะครับ เอาขาไว้บนหัว นะ จากนั้นก็ลองดูโจทย์ครับ ก็บอกว่าไอ้เงื่อนไขขานี่คือรวมกัน นะรวมกันได้160 แต่ทีเนี้ยมันจะใช้ปอยเงื่อนไขหัวเนี่ย มันให้มาแค่ว่านกเป็น2เท่าของหนู เพราะฉะนั้นสมการที่2มันจะแปลกๆนะครับ มันก็คือ 2x อ่ะ 2x ก็คือจำนวน หนู2เท่าอ่ะ มันเท่ากับ y นะครับ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ไม่อยากให้เราเขียน y เขียนอะไรให้มันมั่วอยู่นะครับ ก็ใส่ 2x ไปตรงนี้เลย นะครับ ใส่ 2x ไปเลยในช่อง y เนี่ย นะให้มันเป็น y เท่ากับ 2x ตรงนี้ขึ้นมาเลย นะครับ พอได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ พอจะทำเนี่ยไอตัว y เท่ากับ 2x ตรงนี้นะครับ ให้แทนค่า y ลงไปเลยครับ จากแต่เดิมเนี่ยมันเป็น 4x บวกกับ 2y แต่เนื่องจากว่า y มันเท่ากับ 2x ใช่ไหมฮะ ก็ใส่ค่าตรงนั้นลงไป 2x เลย นะพอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับ ตรงนี้เราก็จะได้เป็น 4x นะฮะ ข้างหน้ามันก็ 4x ข้างหลังก็ 4x มาบวกกัน นะครับ ก็จะได้เท่ากับ 8x นะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 160 นะฮะ จากนั้นก็เอา8เนี่ยนะครับ อยู่ฝั่งนี้เป็นคูณใช่ไหมครับ ก็ย้ายข้ามไปฝั่งโน้นมันก็จะเป็นหาร นะครับ x ก็จะเท่ากับ 20 x เท่ากับ20ซึ่งจริงๆมันตอบได้แล้วนะครับเพราะว่าโจทย์เขาถามว่าหนูกี่ตัว เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ตอบได้เลยว่าหนู เท่ากับ20ตัว นะฮะ แต่ถ้าเราจะหา y ต่อ ก็ไปต่อได้นะครับเพราะว่า y มันเท่ากับ 2x ใช่ไหมฮะ ก็คูณ2เข้าไปเพราะฉะนั้นนกก็40ตัว แต่โอเคข้อนี้โจทย์ก็ถามแค่หนูก็ตอบหนูไปได้เลย ครับ ต่อไปข้อ2นะครับ นกกับหนู รวมกัน นะครับ160ขา แล้วก็บอกว่าหนูมากกว่านกอยู่10ตัว หนูมากกว่านกอยู่10ตัว นะ ลองดูนะครับตั้งโจทย์มาเหมือนเดิมครับก็คือสมการขาเนี่ยนะฮะ 4x บวกกับ 2y เท่ากับ160จากนั้นก็บอกว่าหนูมากกว่านก เพราะฉะนั้นเราให้หนูเป็น x นะครับมากกว่า ก็ไอตัวมากเป็นบวกไอตัวน้อยก็ให้เป็นลบ นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะกลายเป็นลบ y นะครับมากกว่าอยู่เท่าไหร่มากกว่าอยู่10โอเคพอได้ตารางแบบนี้มาปั๊บขั้นตอนต่อไปก็ ปรับตัว y แล้วล่ะครับให้มันเป็น 2y ขึ้นมานะฮะ ปรับตัว y เป็น 2y แล้วเดี๋ยวมาลบกันนะครับแต่พอตรงนี้เป็น 2y ตัวอื่นก็ต้องคูณ2หมดนะครับ คูณ2หมดเลยจากนั้นพอมันเท่ากันแล้วเนี่ยนะครับ2อันเนี้ยตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบเราก็จับมาบวกกันครับ2สมการเนี่ยนะฮะ พอบวกกันปั๊บ 9y ก็ หมดเกลี้ยงนะครับ ตัวอื่นก็บวกลบกันเลยนะฮะ 4x บวก 2x ก็เป็น 6x นะครับ ส่วนของ 160 บวกกับ 20 ก็ 180 เพราะฉะนั้นถามว่า x เดียวเท่ากับเท่าไหร่ก็เอา 6เนี่ยครับไปหาร180 ก็จะเท่ากับ 30 นะครับเพราะฉะนั้นเราได้แล้วครับตอนนี้หนูเท่ากับ 30 ตัว โจทย์3โจทย์ก็ถามหนูด้วยนะครับโจทย์ก็ถามหนูเลยเพราะฉะนั้นจริงๆตอบได้แล้วครับก็คือหนู30 ตัว นะ แล้ว ถ้าจะหาต่อไปยังไงครับก็เอา30 ไปแทน ใน x นะครับ30 ลบกับ y เท่ากับ 10 เพราะฉะนั้น y ก็เท่ากับ 30 ลบอะไรได้เท่ากับ 10 นะ y ลบ 20 y ก็เลยเท่ากับ 20 นะครับข้อนี้ก็เลยตอบ หนูเท่ากับ 30 ตัว นะครับข้อ3ต่อไปข้อ3ครับ หนูมากกว่านกอยู่10ตัวหนูมากกว่านกอยู่10ตัว รวมขาแล้วเป็น100ขาใช่ไหมครับเงื่อนไขขาคือ100เงื่อนไขหัวคือหนูมากกว่านกครับตั้งตารางขึ้นมาเลยครับ 4x บวกกับ 4x บวกกับ 2y เท่ากับ100ขาใช่ไหมนี่คือ100ขา นะครับส่วน หนูมากกว่านกใช่ไหมครับหนูก็เป็น x พอมากกว่าก็เป็น นกก็เป็นน้อยกว่าก็ลบ y เท่ากับ10นะก็ไม่ยากนะครับข้อนี้ โอเคครับตั้งแบบนั้นปั๊บก็มาตรงนี้เหมือนเดิมอีกแล้วครับ จัดการให้ตัว y เนี่ยมีสัมประสิทธิ์เหมือนกัน นะครับจากไอ้ตรงนี้เป็น 2y ข้างล่างเป็นลบ y อยู่ใช่ไหมครับก็คูณ2เข้าไป <coughs> คูณ2เข้าไปทั้งสมการ นะฮะก็จะกลายเป็น 2x ลบ 2y เท่ากับ20นะครับตัวข้างบนเป็นบวกข้างล่างเป็นลบเพราะฉะนั้นสมการ2อันนี้เอามาบวกกัน นะครับมาบวกกัน 4x บวกกับ 2x ก็จะเป็น 6x ตรงนี้บวกกันก็หายเกลี้ยงของ y นะครับ 6x เท่ากับ120เพราะฉะนั้น x เดียวก็เท่ากับ20นะครับ โจทย์ถามอะไรฮะถามหนูได้แล้วครับตอบ20เลยครับข้อนี้ นะฮะ ต่อไปข้อ 4เนี่ยยากนะครับเพราะว่าทำไมถึงยากครับเพราะว่าเขาให้สัตว์มา3ตัวเรา ทำ2ตัวมาอย่างต่อเนื่องอะแต่ตอนนี้เขาให้มา3ตัวนั่นหมายความว่าจะมีสมการทั้งหมดเนี่ย3สมการ นะครับ ทีนี้ลองดูเงื่อนไขครับเงื่อนไขแรก ขา150ขา นะครับต่อไปจำนวนหนู กับนกรวมกันแล้วเท่ากับแมว สมการที่2ครับ ต่อไป ขาหนู น้อยกว่าขาแมวอยู่20ขา เป็นสมการที่3นะครับ1 2 3เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวแปรอยู่3ตัวก็คือจำนวนนก จำนวนหนูจำนวนแมว แล้วก็มี3สมการ ก็ แนะนำให้ยังมาใช้ตารางเหมือนเดิมนะครับ เงื่อนไขขาหัวขาอยู่ทางด้านซ้ายมือส่วนหัวตารางด้านบนก็เป็นจำนวนหนูนกแมว แล้วก็ใช้วิธีการเหมือนเดิมครับ ถ้าหนูเป็น x มี4ขาก็ 4x นะครับนกก็2ขาก็ 2y z แมวมี4ขาก็ 4z แล้วทั้ง3ตัวเนี่ยถ้ารวมกันเนี่ยนะครับจะต้องได้ขามาเป็น150นะครับเงื่อนไขแรกนะครับ เงื่อนไขที่2ครับเขาบอกว่าถ้ารวมหนูกับนกมันเท่ากับแมวนั่นหมายความว่าถ้าอาจารย์เอาหนูก็คือ x เนี่ยนะครับบวกกับนกก็คือ y เนี่ยมันจะเท่ากับตัว z ก็คือเท่ากับตัวนี้ นะครับสมการที่2ครับ ต่อไปครับขาหนูน้อยกว่าขาแมวตอนขาแมวเท่ากับ 4z นะฮะน้อยกว่า ขาหนูน้อยกว่าใช่ไหมครับขาหนูก็ลบ 4x นะครับเท่ากับ20โอเคมันก็จะได้สมการมา3สมการ นะฮะ ทีนี้พอได้สมการ3สมการครับเราต้องพยายามแกะตัวแปรออกทีละตัวอย่างเช่น ในสมการแรกเนี่ยมันมีตัว z อยู่ใช่ไหมครับแต่ z เนี่ยนะครับมันเท่ากับ x บวก y เพราะฉะนั้นเราต้องเอา x บวก y ไปแทนลงในตรงนี้ครับตัว z ก็จะหายไปตัวหนึ่ง มันก็จะเหลือแค่ x กับ y x กับ y นะครับประมาณนั้นนะครับ พอเราแทนเข้าไปตรงนี้ครับนี่คือตัว z นะเท่ากับ x บวก y เนี่ยนะครับแทนเข้าไปปุ๊บ ก็เอา4คูณเข้าไปข้างในเลยครับ4คูณ x 4คูณ y ก็จะได้ 4x บวก 4y จากนั้น x กับ x ที่เหมือนกันก็มาบวกกัน นะครับก็จะได้8บวก 8x y กับ y เหมือนกันใช่ไหมครับก็จะได้ 4y บวกกับ 2y ก็จะเป็น 6y นะ เท่ากับ100 150นะ ต่อไปครับ สมการที่ ก็มันได้ประมาณนี้ก็ค้างไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับ 8x บวกกับ 6y ได้150ต่อไปนะสมการ ขา นะครับ 4x ลบ 4x นะครับ ลบ 4x นะแล้วก็บวกกับ 4z นะครับแต่ z มันเท่ากับ x บวก y อีกแล้ว เนี่ยก็ x บวก y มาแทน มันก็กลายเป็น 4x บวกกับ 4y นะครับ ทีนี้พอ 4x บวก 4y ปรากฏว่า สมการนี้ มันไปได้ดีกว่าเพราะว่า 4x กับ 4x นะครับอันนี้เป็นลบ 4x นะฮะอันนี้เป็น 4x มันบวกกันมันเป็น0ได้เลย เพราะฉะนั้นมันจะเหลือแค่ 4y นะ 4y เท่ากับ 20 นะครับเพราะฉะนั้น y ตัวเดียวเท่ากับ 5 เราก็ได้มา1ตัวแล้วครับตอนนี้คือตัว y ซึ่ง y มันคือ นกนะครับ ได้แล้วนก 5ตัวแต่ปรากฏเราก็ไม่ได้ถามนกครับก็ถามแมว งั้นเราก็ไปต่อครับก็ถามตัว z นะฮะ เอา y เนี่ยนะครับไปแทน นะครับ y ลงไปแทน แทนลงในสมการ ที่ เดี๋ยวนะขอดูนิดนึงแทนลงในสมการ แทนในสมการนี้นะครับซึ่งมันมีค่า x กับ y อยู่พอดี เพราะฉะนั้นเราแทนค่า y ลงไปเดี๋ยวเราจะได้ค่า x แทนค่า y ตรงนี้ลงไปเนี่ยนะครับเราก็จะได้ค่า x ครับ แล้วเดี๋ยวพอเราเอา x มาบวกกับ y มันจะได้ค่า z ครับมันหาค่า x ครับต่อไป เอา y เท่ากับ 5 เมื่อกี้เนี่ยแทนลงไปครับ นะฮะ6 5ก็เป็น30ครับ เท่ากับ150นะครับเพราะฉะนั้นเอา30ตัดไปครับเหลือ120เอา8ตัดครับ เหลือ15ครับเพราะฉะนั้นจะได้ x เท่ากับ15 x เท่ากับ15 y ของเราเท่ากับ5ใช่ไหมครับเมื่อกี้ ก็15แทนลงไปครับ y เท่ากับ5ก็แทนเข้ามาเพราะฉะนั้นจะได้ z เท่ากับ20นะครับซึ่งเมื่อกี้เรารู้แล้ว z เนี่ยคือแมวซึ่งโจทย์ข้อให้เราถามว่ามีแมวกี่ตัว นะครับก็ตอบแมว20ตัวครับ ครับ ต่อไปครับ นกกับหนู รวมกัน80หัวรวมขา180ครับอันนี้ไม่ยากครับก็คือ โจทย์เขาให้มาตรงกับตารางที่เราออกแบบไว้เลย นะฮะก็เป็น 4x ก็คือ4หนูบวกกับ 2y นะครับ4ขาบวกไป2ขาเนี่ยเท่ากับ180ในขณะเดียวกันต้องเอาตัวมาบวกกันก็ x บวกกับ y ได้80นะครับก็จากนั้นก็ไปแก้สมการธรรมดาแล้วครับทีนี้ คูณ2อีกแล้วนะครับในสมการหัวเนี่ยเพื่อที่จะให้ 2y มันเท่ากัน ถ้ามันเป็นบวกทั้งหมดก็จับลบกันครับก็จับลบเพื่อให้ y เนี่ยหายไป ก็จะเหลือแค่ 2x ตัวนี้นี่นะครับ4ลบ2ก็ 2x 180ลบ160ก็20นะครับเพราะฉะนั้น x ตัวเดียวเท่ากับ10มาโจทย์ก็ถามนกใช่ไหมตอนนี้เราได้หนูแล้วครับ ต่อไปครับเอา x เท่ากับ10เนี่ยไปแทนเลยครับแทนลงในสมการนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็เท่ากับ10บวกกับ y เท่ากับ80เพราะฉะนั้น y ตัวเดียวก็เท่ากับ70นะครับข้อนี้ตอบข้อ4นะครับ โอเค ก็ลองตรวจสอบของเราดูนะครับว่า ผลประกอบการเป็นยังไงบ้างนะครับ ถูกผิดกี่ข้อและใช้เวลาไปประมาณเท่าไหร่นะฮะเอาประเมินตัวเองดูครับถ้าคะแนนยังน้อยอยู่ก็ต้องฝึกเพิ่มนะฮะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ